เด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ใส่หนังวัวนี่ หนังวัวต้มแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ต้มเปื่อยๆ คิดอยากนะ วานไปพ้อหนังเขาเจ้าขายต้มแล้วแหละ ต้มถุงละ 10 บาท เอ้ย 50 บาท พี่น้องโทษที ไอ้หน่อไม้นี่ถุงละ 20 เขาเจ้าต้มไว้ขาย ก็เลยคิดอยาก ไปซื้อหน่อไม้มานี่มาทุบๆ กับเป็นน้ำยานาง ซื้อหนังมาก็มาต้ม ต้มอีกรอบ แล้วก็มาหั่นใส่ โอ้ย บัดนี้พี่น้อง เฮ็ดอัวรัวอยู่ คือจะเป็นตาแซ่บ เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ใส่หนังวัวหรือภาพยนตร์วัว ว่าไปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเด้อครับ ทางช่องแก่นกินชมคือเก่าพี่น้อง สุขสำบายดีทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศต่างแดน ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้อง สิส่งท้ายปีเก่าแล้ว จั่งใดก็เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศต่างแดน เดินทางไปเดินทางกลับ บ่ว่าสิทางเครื่องบิน ทางเรือ ทางน้ำ ทางบก ทุกทางพี่น้อง ขอให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคน สาธุ ก็ขออวยพรล่วงหน้าเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงปีใหม่ผมน่าสิติดภารกิจ อาจสิบ่ได้มาพบพี่น้องอยู่ช่วง 7 วันอันตรายพี่น้อง ไปเฮ็ดเข้าเวร เอ้า มื้อนี้ได้นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่หนัง หนังวัว นี่ เป็นตอนๆ เลยพี่น้อง พอดีไปตลาดหมู่บ้านตอนค่ำ ไปพ้อเขาเจ้าขายหนัง หนังต้มไว้เลยแหละ หนังบ้านเฮาเนี่ย เขาเจ้าต้มไว้แล้วเรียบร้อยกับไอ้ขาจักมันหรือตีนงัวนะพี่น้อง เขาเจ้าก็ต้มหั่นไว้เรียบร้อย ผมก็ซื้อมาสองอย่าง ถุงละ 50 บาท สองถุง 100 พี่น้อง แล้วก็หน่อไม้นี่ถุงละ 20 หน่อไม้เพิ่นก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยคิดอยาก ก็เลยขอทางพอดี จัดมา มาแกงให้พี่น้องเบิ่ง กินนำกันแซ่บๆ พี่น้อง มา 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 พี่น้องอยู่ต่างประเทศต่างแดน ก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมก็พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ มา ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว มาครับมา โอ้ คือแซ่บครับเด้อ ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์บ่ได้แช่ดอกพี่น้อง ตำใส่เลย รีบ ลืม กำลังกินบ่หยาบพี่น้อง กำลังเคี้ยวกรุดๆ ก็จะใส่มือพี่น้อง จังคัก หน่อไม้อ่อนๆ นัวครับพี่น้อง ปลาร้า บ่มี มีแตกมาสองสามหน่วย ส่วนหน่วยหนึ่งพี่น้อง แก่แล้วจะได้บุ มาจวดแท้ ใส่หลายไปเลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ จะพริกเผ็ดคัก นกฮ้องดีๆ ยามมื้อเช้าพี่น้อง กับเรื่องเสาไฟหน้าบ้าน เผาพี่น้อง เผาหนัง เผาดีๆ แล้วไปทุบๆ แล้วมาล้าง แล้วมาต้ม บ่หยาบ กินได้อยู่ ต้มโดนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะเน้นหนังพี่น้อง หน่อไม้ไว้ให้แม่บ้าน ไว้ให้นางเอก เพราะนางเอกเพิ่นบ่กินหนัง แต่หน่อไม้กินอยู่เพิ่นว่า เพิ่นบ่ค่อยถนัด มันยำกุดๆ ดีๆ พี่น้อง ผู้แข้วดีๆ เนี่ย โอ้ย ผมว่าคักนะ กุดกุดกุดเลย หน่อไม้อ่อนดีพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บมาจากบนต้นเขา แกงใส่ผักอีตู่หอมๆ พี่น้อง ใส่บวบพร้อมนี่พี่น้อง นี่บวบ มันเปื่อยหมดแล้ว มันเละ มันเปื่อยง่ายบวบ นัวน้ำปลาร้าพี่น้อง แล้วมีมันหวาน หวานไอ้บวบ และรสชาติหวานของบวบ ความเข้มข้นของข้าวเบียร์นี่ โอ้โห สุดยอด พริกยำบ่ไหวพี่น้อง เผ็ด แข้วบ่ค่อยดีเลยพี่น้อง บ่แม่นว่ามันหยาบเด้ มันก็กินได้อยู่ แต่ว่า ยำบ่ค่อยไหวแล้ว มันไปกินได้อยู่ ยำได้อยู่ แต่ว่ามันกุดๆๆ อยู่ มันบ่เหนียวเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง อันนี้ไว้ไปอุ่นกินได้อยู่ เอาแค่อิ่มเนาะพี่น้อง กินบ่หมดก็คือบ่หมดอะ นี่ก็เอาไปอุ่นกินได้อีกอยู่พี่น้อง มันมีหมูอยู่ในหม้ออยู่ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายที่มาติดตามรับชมทางช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศต่างแดน สำหรับมื้อนี้ก็ สำหรับมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้ใส่หนังวัวนะพี่น้อง ใส่หนังวัว แกงหน่อไม้ใส่หนังวัว ก็ โอ้ สุดยอดพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว เพิ่งไปพ้อก็เลยจัด คึดอยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็สมอยากอยู่พี่น้อง แต่ว่าข้าวเบียร์มันบ่ข้นเท่าใด เพราะว่ามันบ่ได้แช่ ลืมแช่ มาตำเอาซาวๆ น้ำตำโลดเลย มันก็เลยบ่ค่อยเข้มข้น เอา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี พี่น้องใกล้สิสิ้นปีแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยทุกตารางเมตร ทั้งพี่น้องครอบครัวลูกหลานต่างๆ เอา สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลาพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ